ตัวอย่างข้อสอบสอวนข้อต่อไปครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของพันธุศาสตร์โมเลกุลครับ จากโจทย์นะครับถามว่าข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการสังเคราะห์โปรตีนในในเซลล์สัตว์นะครับ ทีนี้นะครับ เด็กๆต้อง mark ไว้เลยนะครับว่าในข้อนี้นะครับ เขาถามที่เกิดขึ้นในเซลล์สัตว์นะครับ ซึ่งเซลล์สัตว์เนี่ยเด็กๆครับเป็นเซลล์ประเภทยูคาริโอตนะครับ เป็นเซลล์ประเภท eukaryotic cell เนาะ eukaryotic cell นะครับ ซึ่งมันจะมีกลกลไกหรือกระบวนการบางอย่างนะครับที่แตกต่างกับที่เกิดขึ้นในแบคทีเรียหรือโปรคาริโอตนั่นเองนะครับ mark ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เขาถามเกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์โปรตีน กระบวนการสังเคราะห์โปรตีนเราเรียกว่ากระบวนการ translation นะครับ translation แต่จริงๆแล้วนะครับ ก่อนที่จะเกิด translation จริงๆแล้วมันก็ต้องเกิด transcription มาก่อนนั่นเองเนาะ จริงๆแล้ว การแสดงออกของยีนเนี่ยนะครับ เราจะเริ่มจาก ดี เอ็น เอ ที่อยู่ภายในนิวเคลียสนะครับของยูคาริโอตนะครับ ซึ่ง ดี เอ็น เอ เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นแม่แบบนะครับทำหน้าที่เป็นแม่แบบในการสังเคราะห์ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ออกมานะครับในการสังเคราะห์ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซึ่งกระบวนการในการสังเคราะห์ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เราจะเรียกว่ากระบวนการ transcription อ่า transcription โอเค โดยในกระบวนการดังกล่าวนะครับ เราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ต้องใช้อะไรบ้าง หนึ่งเลยต้องมี ดี เอ็น เอ แม่แบบเนาะ ดี เอ็น เอ template อ่า ดี เอ็น เอ template โอเค โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นสายคู่ใช่ไหมครับ ดี เอ็น เอ มีสายคู่ แต่ในกระบวนการสังเคราะห์ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยนะครับ ดี เอ็น เอ ที่ทำหน้าที่เป็นแม่แบบเนี่ยมันจะใช้เพียงแค่สายเดียวเส้นเดียวเนาะสายเดียวของแต่ละยีนเนาะ ดี เอ็น เอ เราเป็นสายคู่ในลักษณะนี้ใช่ไหมครับนะแม่แบบเนี่ยจะต้องแยกออกจากกัน แล้วเราก็จะทำการแยกออกจากกัน แล้วเราก็จะทำการนะครับสังเคราะห์ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับที่ complementary กับเส้นของ ดี เอ็น เอ แม่แบบแค่เส้นเดียวเนาะเราจะไม่ได้ใช้ ดี เอ็น เอ ทั้งสองเส้นเป็นแม่แบบนะครับไม่เหมือนกับกระบวนการ ดี เอ็น เอ replication หรือการจำลอง ดี เอ็น เอ ที่เราจะต้องใช้ ดี เอ็น เอ ทั้งสองเส้นเป็นแม่แบบในการจำลอง ดี เอ็น เอ สายใหม่ขึ้นมา แต่ในกระบวนการ transcription เราจะใช้ ดี เอ็น เอ แม่แบบเพียงแค่เส้นเดียวเนาะ ดี เอ็น เอ template ของแต่ละยีนจะใช้หนึ่งเส้น ต่อไปครับอะไรอีกที่ต้องใช้ในกระบวนการ transcription นะครับก็ต้องมีเอนไซม์ที่เป็นพระเอกในกระบวนการนี้เลยนะครับในการสังเคราะห์ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เราจะใช้เอนไซม์ที่ชื่อว่า อาร์ เอ็น เอ นะครับ polymerase นั่นเอง polymerase นะครับ อาร์ เอ็น เอ polymerase ซึ่งจะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์นะครับสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ หรือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นั่นเองนะครับสังเคราะห์ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซึ่งย่อมาจากคำว่า messenger อาร์ เอ็น เอ นะครับ ในทิศทางสายใหม่เนาะ ในทิศทางหรือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ในทิศ ห้า prime ไป สาม prime เสมอนั่นเองนะครับ แสดงว่าวิ่งไปบนแม่แบบเนาะ วิ่งนะครับ วิ่งไปบน ดี เอ็น เอ แม่แบบหรือ ดี เอ็น เอ template เนาะ ในทิศ สาม ไป ห้า นั่นเองนะ อ่า โอเค template ในทิศ ในทิศ สาม ไป ห้า นะครับ โอเค เพื่อที่จะสร้าง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ในทิศ ห้า ไป สาม โอเคนะ ใช้ ดี เอ็น เอ แม่แบบใช้ เอนไซม์ อาร์ เอ็น เอ polymerase แล้วก็ข้อที่ สาม ครับ ต้องมีหน่วยย่อยนะครับของ อาร์ เอ็น เอ หน่วยย่อยของ อาร์ เอ็น เอ เราจะเรียกรวมๆว่า เอ็น ที พี นะครับ S นะครับ ย่อมาจาก Nucleotide นะครับ ไตรก็คือ สาม เนาะ ไตรฟอสเฟต อ่า อยู่ในรูปของนิวคลีโอไทด์ไตรฟอสเฟตนั่นเองนะครับ อ่ะ หรือบางครั้งเนี่ยเราจะใช้คำว่าไรโบนิวคลีโอไทด์ก็ได้เนาะ ไรโบ นิวคลีโอไทด์ นะครับ อ่า ไตรฟอสเฟต ซึ่งจะแตกต่างจากหน่วยย่อย ในการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ หน่วยย่อยในการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ เนี่ยจะมีตัว D เล็กนำหน้านะครับ จะมี D เล็กนำหน้า ซึ่งเราเรียกเราจะเรียกมันว่า deoxynucleotide triphosphate นั่นเองหรือ ดี เอ็น ที พี แต่ในขั้นตอนนี้เรากำลังจะสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ ใช่ไหมครับ ดังนั้นหน่วยย่อยก็ต้องเป็นหน่วยย่อยของ อาร์ เอ็น เอ ครับ อ่ะ ก็หลักๆก็จะมี สาม ตัวนี้เนาะ กระบวนการ transcription เนี่ยนะครับ จะเกิดขึ้นในนิวเคลียสครับของยูคาริโอต อ่ะ เกิดในนิวเคลียสเนาะ นะครับของยูคาริโอต ทีนี้พอได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาแล้ว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่ได้เนี่ยครับ มันยังไม่พร้อมที่จะส่งออกไปเข้าสู่กระบวนการแปลรหัสทันทีนะครับ มันจำเป็นจะต้องมีการปรับแต่งให้อยู่ในรูปที่พร้อมทำงานนะครับ เพื่อให้กลายเป็น mature เนาะ กลายเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่สมบูรณ์เลยนะครับ อ่า นั้นครูขอเปลี่ยนคำพูดนิดนึงเนาะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ตอนแรกเนี่ยนะครับ ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยยังอยู่ในรูปที่ยังไม่พร้อมทำงานเนาะ เราเรียกว่า pre นะครับ primary transcript เนาะ primary transcript เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อ่ะ ทีนี้พอผ่านมันต้องผ่านกระบวนการ ตัดแต่งเนาะให้พร้อมทำงาน เราเราถึงจะเรียกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ได้ ซึ่งกระบวนการตัดแต่ง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ให้อยู่ในรูปที่พร้อมกับทำงานเนี่ย เราจะเรียกว่ากระบวนการ อาร์ เอ็น เอ processing นะครับ อาร์ เอ็น เอ processing โอเค ซึ่งกระบวนการดังกล่าวนะครับ เด็กๆดอกจัน พบได้ในยูคาริโอตเนาะ พบในยู คาริโอตอ่าซึ่งสอดคล้องกับคำถามข้อนี้เขาบอกว่าที่เกิดขึ้นนะกระบวนการนี้เกิดขึ้นในเซลล์สัตว์ซึ่งเป็นเซลล์ของยูคาริโอตนะครับดังนั้นมันจึงจำเป็นจะต้องมีกระบวนการ อาร์ เอ็น เอ processing มาตัดต่อนะครับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่ถูกสร้างขึ้นมาที่อยู่ในรูปที่ยังไม่พร้อมทำงานเนี่ยให้อยู่ในรูปที่พร้อมทำงานนั่นเองนะครับโอเคทีนี้กระบวนการ อาร์ เอ็น เอ processing เนี่ยถ้าเกิดเด็กๆจำได้เนาะมันก็จะมีหลากหลายขั้นมันจะมีหลากหลายกระบวนการนะครับเช่นนะครับการเติมอ่ะเดี๋ยวครูเขียนเป็นข้อๆสรุปให้เนาะ อาร์ เอ็น เอ processing มีอะไรบ้างหนึ่งนะครับเช่นการเติมเนาะเติมเอ่อ poly A tail นะครับอ่าเติม poly A ก็คือเบส A จำนวนมากนะครับที่ด้านปลายสาม prime ของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เราเรียกว่า poly A tail นั่นเอง นะครับแล้วก็สองเติมนะครับห้า prime cap นั่นเองเติมห้า prime cap นะครับก็คือเติมเบส G นะครับ เข้าไปเบส G ในลักษณะที่พิเศษหน่อยนึงเนาะเติมเข้าไปนะครับที่ปลายห้า prime นะครับของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ข้อที่สามครับเกิดกระบวนการที่เรียกว่า อาร์ เอ็น เอ splicing นะครับมีการตัดอ่ามีการตัดอินทรอนอ่าซึ่งเป็นส่วนที่ไม่ใช่ยีนนะครับอินทรอนแล้วก็เชื่อม นะครับเชื่อม เอ็กซอนเข้าด้วยกันนะครับเอ็กซอนเข้าด้วยกัน เข้าด้วยกันเนื่องจากว่าส่วนของอินทรอนไม่ใช่ยีนเนาะ และ ในขณะที่ส่วนของเอ็กซอนเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่เราเรียกว่าเป็นยีนที่ สามารถ translate นะครับไปเป็นรหัสของกรดอะมิโนได้ไปเป็นโปรตีนได้ส่วนอินทรอนเนี่ยไม่ใช่ดังนั้นจำเป็นจะต้องมีกระบวนการที่เรียกว่า splicing มาใช้ในการตัดอินทรอนแล้วก็เชื่อมเอ็กซอนเข้าด้วยกันนะครับสามขั้นตอนนี้อยู่ในกระบวนการที่เรียกว่า อาร์ เอ็น เอ processing นะครับซึ่งเกิดขึ้นในนิวเคลียสเช่นเดียวกันอ่ะเกิดในนิวเคลียสเนาะนะครับครูเขียนไม่พอแล้วนะครับดังนั้น ดี เอ็น เอ transcription มาเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แล้วก็เกิดกระบวนการ อาร์ เอ็น เอ processing ได้เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่พร้อมใช้งานเนี่ยนะครับทั้งหมดนี้เกิดในนิวเคลียสหลังจากนั้นนะครับมันจะมีการส่งเนาะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่อยู่ในรูปรูปที่พร้อมทำงานอ่ะครูเขียนเส้นปะออกไปยังไซโตพลาซึมทีนี้ไอ้เจ้า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จะเข้าสู่กระบวนการต่อไปนะครับเราเรียกว่ากระบวนการแปลรหัสนะครับแปลรหัสให้กลายเป็นโปรตีนอ่าแปลรหัสให้กลายเป็นโปรตีนนะครับซึ่งเราเรียกกระบวนการแปลรหัสว่ากระบวนการ trans อะไรลูก translation เนาะ translation เกิดในไซโตพลาซึมของเซลล์นั่นเองนะครับซึ่งจะใช้ออร์แกเนลที่สำคัญก็คือไรอะไรครับไรโบโซมนั่นเองนะใช้ไรโบโซมโอเคนะครับทีนี้ภาพรวมคร่าวๆประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับที่ผ่านกระบวนการ อาร์ เอ็น เอ processing มาแล้วเนี่ยนะครับเอ่อมันก็จะถูกส่งเข้าสู่กระบวนการแปลรหัสหรือกระบวนการ translation เพื่อสังเคราะห์เป็นโปรตีนขึ้นมานะครับ โดยการสังเคราะห์โปรตีนเนี่ยครับจะเริ่มนะครับที่ปลายนะครับของปลาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จาก ห้า prime ไป สาม prime คือเริ่มต้น translation ไปในทิศทางนี้นะครับ โดยตำแหน่งเริ่มต้นนะครับของการ translation เนี่ยนะครับเเกิดก็คือตำแหน่งที่เราเรียกว่า start codon เนาะซึ่งจะมีรหัสเบสที่จำเพาะก็คือ เอ ยู จี นั่นเองนะครับ ซึ่งเบส เอ ยู จี เนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นรหัสตัวแรก ไม่จำเป็นจะต้องเป็นรหัสทางพันธุกรรมตัวแรก อย่างเช่นข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็น A U C G C มาก่อนก็ได้นะครับนะทีเนี้ยนะครับมันไม่จำเป็นจะต้องเกิดกระบวนการ translation ตั้งแต่ สาม สาม รหัสตัวแรก ถ้าเกิด สาม รหัสตัวแรกเนี่ยไม่ใช่ เอ ยู จี นะครับ ดังนั้นเวลานักเรียนเนี่ยไปเจอข้อสอบในลักษณะเนี่ยมันก็จะมีออกสอบค่อนข้างบ่อยเนาะที่เขาให้รหัส เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มา แล้วก็ถามว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ดังกล่าวนะครับผ่านกระบวนการ translation จะได้เป็นกรดอะมิโนกี่ตัวต่อกันนะครับโอเคทีเนี้ยนะครับเด็กๆก็ต้องเริ่มนะครับ translate หรืออ่านรหัสตั้งแต่ด้านปลาย ห้า prime นะครับโดยหาตำแหน่งนะครับที่เป็น start codon ให้เจอให้เจอ ซึ่ง start codon เนี่ยจะมีรหัสนะครับเป็น เอ ยู จี ดังนั้นพอเจอแล้วนะครับพอเจอแล้วเนี่ยนะครับเราจะแปลไปทีละ สามกรดอะมิโนนะครับสมมุติว่าตัวต่อไปเป็น A A A ตัวต่อไปเป็น G G G ตัวต่อไปเป็น C C C ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนในที่สุดเด็กๆเจอ stop codon ซึ่ง stop codon เนี่ยจะเป็นรหัสที่ไม่สามารถสังเคราะห์เป็นกรดอะมิโนได้ มีด้วยกัน สาม ตัวด้วยกันคือ U A A นะครับ U A U A G ครูเขียนผิดเนาะเป็น U A G แล้วก็ U G A นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ไรโบโซมเคลื่อนที่มาจนเจอรหัส หนึ่ง ใน สาม ตัวนี้นะครับ ก็จะสิ้นสุดกระบวนการทานทานอะไรครับ translation นะครับ ก็จะได้เป็นโปรตีนออกมานั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็นโปรตีนออกมานะครับ โอเค ได้เป็นโปรตีนออกมาเนาะ โอเค ทีนี้เราไปดู ตัวคำถามในข้อสอบกันนะครับ ข้อกอไก่ครับถามว่าในแต่ละยีน ดี เอ็น เอ เพียงสายเดียวเป็นแม่แบบในการสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ ใช่หรือไม่ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าในกรณีกระบวนการ transcription เนี่ยนะครับ เราใช้ ดี เอ็น เอ ครับเป็นแม่แบบ ซึ่ง ดี เอ็น เอ เนี่ยโดยปกติมันมี สอง เส้นเนี่ยนะครับแต่ในยีนหนึ่งยีนเนี่ยนะครับใน ดี เอ็น เอ ยีนหนึ่งยีนเนี่ยนะครับจากโครงสร้าง ดี เอ็น เอ ที่มี สอง เส้นเนี่ยเส้นที่เป็นยีน เราใช้คำว่าเส้นที่เป็นยีนเนาะจะมีเพียงแค่ หนึ่ง เส้น ดังนั้นในกระบวนการนี้เราใช้ ดี เอ็น เอ แม่แบบ หนึ่ง เส้น ซึ่งแตกต่างจากกระบวนการ ดี เอ็น เอ replication นะครับที่ครูบอกว่ามันจำเป็นจะต้องใช้ ดี เอ็น เอ แม่แบบ สอง เส้นในการจำลอง ดี เอ็น เอ สายใหม่ขึ้นมาเนาะแต่ transcription ใช้ ดี เอ็น เอ แม่แบบ หนึ่ง เส้น ดังนั้นคำตอบข้อนี้ครับถูกต้องนะครับ ต่อไปข้อขอไข่ครับ อาร์ เอ็น เอ ที่สร้างขึ้นมานะครับนำมาแปลรหัสสร้างโพลีเพปไทด์ได้ทันทีหลังการหลังหลังการถอดรหัสสิ้นสุดนะครับหมายถึงหลังจากที่เราได้ จาก ดี เอ็น เอ transcription ออกมาเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้าสู่กระบวนการ translation นะครับสังเคราะห์เป็นโปรตีนได้เลยทันทีไหมคำตอบคือไม่ใช่ เพราะ ในยูคาริโอตหรือในเซลล์สัตว์เนี่ยนะครับมันมี ส่วนของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนาะที่ไม่ใช่ยีนเนี่ยปนอยู่ด้วยนั่นก็คือส่วนของอินทรอนเราจำเป็นจะต้องมีการตัดอินทรอนทิ้งแล้วก็เชื่อมต่อเอ็กซอนนะครับเข้าด้วยกัน แล้วก็มีการเติม poly A tail เติม ห้า prime cap นั่นเองนะครับซึ่งเราเรียกกระบวนการนี้ว่า อาร์ เอ็น เอ processing ดังนั้นในยูคาริโอตหรือในเซลล์สัตว์ไม่สามารถเกิดได้ทันทีครับหลังสิ้นสุดกระบวนการถอดรหัสเนาะจำเป็นจะต้องผ่านกระบวนการ อาร์ เอ็น เอ processing ก่อนนั่นเองนะครับในข้อคอควายครับถามว่านิวคลีโอไทด์สามโมเลกุลแรกของ อาร์ เอ็น เอ ทำหน้าที่เป็นรหัสเริ่มต้น รหัสเริ่มต้นในที่นี้ก็คือ เอ ยู จี ใช่ไหมครับ อย่างที่ครูพูดให้ฟังนะครับ ก็คือหลังจากที่ได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่พร้อมจะเข้าสู่กระบวนการ translation เพื่อสังเคราะห์โปรตีนแล้วเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีการสังเคราะห์นะครับกรดอะมิโนตัวแรกที่รหัส แรกเสมอนะครับนะครับ รหัสตัวแรกเนี่ยอาจจะไปอยู่ตรงตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ซึ่ง รหัสตัวแรกก็คือ เอ ยู จี อย่างที่ครูยกตัวอย่างในภาพเนาะนะครับ มันเคลื่อนที่มาได้อีกนิดนึงเนาะถึงจะเจอ เอ ยู จี นะครับ แล้วก็สังเคราะห์ออกมา ทีละ สาม ตัวไปเรื่อยๆ จนในที่สุดไปเจอ stop codon นั่นเอง ดังนั้นไม่จำเป็นต้องอยู่นะครับรหัสแรกเสมอไปนะครับ ข้อคอควายก็เลยผิดนะครับ ข้ององูรหัสพันธุกรรมที่แปลให้กรดอะมิโนนะครับ รหัสพันธุกรรมที่แปลให้กรดอะมิโนมีทั้งหมด หกสิบสี่ รหัสนะครับ ข้อนี้ก็ผิดนะครับ เด็กๆระวังโดนหลอกเนาะ ในตารางนะครับ genetic code เนี่ยมันมี หกสิบสี่ รหัสก็จริงนะครับ แต่ใน หกสิบสี่ รหัสเนี่ยนะครับ มันไม่ได้แปลเป็นกรดอะมิโนทั้งหมดนะครับ จะพบว่ามันหายไป สาม รหัส หายไป สาม ตัวนะครับ มันมีเพียงแค่คำตอบที่ถูกต้องก็คือมีเพียงแค่ หกสิบเอ็ด รหัสนะครับ หกสิบเอ็ด รหัส หายไป สาม รหัสนั่นเองก็คือ stop codon นะครับ stop codon ที่ครูเขียนเนาะ สาม ตัวนี้จะไม่ถูก translate ไปเป็นกรดอะมิโน ดังนั้นนะครับ จึง เป็นคำตอบที่ผิดนั่นเองข้ององู ทีนี้ครูจะสอนเพิ่มเติมนิดนึงว่ารหัสทางพันธุกรรมเนี่ยรู้ได้อย่างไรว่ามันมี หกสิบสี่ รหัสเนาะ รหัสทางพันธุกรรมเนี่ยเราเรียกว่า triple codon ใช่ไหม triple triple codon โอเคนะครับ triple แปลว่า สาม แสดงว่ามันจะ หนึ่ง รหัสเนี่ยจะประกอบไปด้วย สาม ลำดับเบสเรียงต่อกัน ทีนี้ สาม ลำดับเบสอย่างนี้นะครับ สาม รหัส หนึ่ง รหัสเท่ากับ สาม ลำดับเบส ในแต่ละลำในแต่ละในแต่ละตำแหน่งอ่ะในแต่ละตำแหน่งนี่คือตำแหน่ง หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง สาม เนาะจะมีโอกาสเป็นเบสได้ สี่ ชนิดใน ดี เอ็น เอ หรือใน อาร์ เอ็น เอ ซึ่งนะครับมีเบสด้วยกัน สี่ ชนิดอ่าสี่ชนิดเนาะดังนั้นนะครับความน่าจะเป็นสลับตำแหน่งของเบส สี่ ชนิด เช่นครูยกตัวอย่าง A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  G A G A A A G เห็นไหมครับ มันสลับตำแหน่งกันไปกันมาก็คือเอา สี่คูณสี่คูณสี่ นั่นเอง มันเท่ากับ หกสิบสี่ รหัสนะครับ แล้วก็อย่างที่ครูบอกว่าใน หกสิบสี่ รหัส จะลบไป สาม รหัสก็คือ stop codon ที่ไม่สามารถแปลงเป็นกรดอะมิโนได้ ก็เหลือทั้งหมด หกสิบเอ็ด รหัสนั่นเองนะครับ โอเค ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้ก็คือข้อกอไก่นะครับและโอเคครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในข้อสอบข้อต่อไปครับ